ที่สอง เชื่อนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง อ่า เรื่องที่สี่นะครับ ประเทศจีนมีจะมีรายการโชว์ รายการทีวี ประเภทหนึ่ง ซึ่งต่างแตกต่างจากไทยนะครับ เป็นรายการที่เกี่ยวกับการประเมินพวกโบราณวัตถุทั้งหลายที่โด่งดังมากๆ และก็มักมีแขกรับเชิญนำของเก่าๆมาให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบว่าเป็นของจริงหรือของเก๊ พร้อมทั้งประเมินราคา ซึ่งมักจะสร้างความประหลาดใจให้ผู้ชมได้เสมอ ดังเช่นตอนของคุณลุงคนหนึ่งตามภาพที่เห็นนะครับ นำกาน้ำชาที่ซื้อมาในราคาสูงถึง แปดแสนห้าหมื่น บาท เล่าว่าเป็นใบโปรดที่ ท่านใช้ชงดื่มชาทุกวันนะครับ ขอย้ำว่าใช้ชงจริงทำจริงวัตถุโบราณไม่ได้ซื้อมาเก็บนะครับ ชงดื่มทุกวัน แต่เมื่อผู้เชี่ยวชาญเห็นแล้วกลับกลั้นขำไม่ไหว เพราะอะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญชี้และฟันธงเลยว่าไอตัวกาต้มน้ำอันนี้ที่คุณลุงซื้อมาในราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทอ่ะ มันคือชักโครกผู้หญิงในสมัยโบราณครับ ใช้ทำเอาคุณลุงเขินเลย เพราะว่าเขาดื่มชาจากชักโครกนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่บรรลุนิติภาวะเรียบร้อย มีความมุ่งมั่นมากๆนะครับ ที่จะสักรูปของอ่า ดูตามภาพที่ผมเบลอไว้แล้วกันนะครับ ของของเพศแม่นะครับ แบบเสมือนจริงด้วยนะครับ ไว้ที่แก้ม งานนี้ช่างถึงกับต้องอ่านซ้ำๆนะครับ ว่าพิมพ์ผิดเปล่า เพราะว่าเขาได้ส่งรูปที่เขาต้องการจะสักไปให้ช่างสักเพื่อนัดหมายกัน ซึ่งช่างสักก็ถามรัวๆเลยนะครับ ว่าเฮ้ยคุณพิมพ์ผิดใช่ไหม ก่อนจะแจ้งให้ทบทวนดีๆ เพราะสักไปแล้วเนี่ยมันลบยากมากนะครับ และที่สำคัญคือมันจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของชายคนนี้ รวมถึงหน้าที่การงานในอนาคต ซึ่งมันจะติดอยู่ตรงนั้นไปตลอดชีวิตของเขา แต่ ช่างสักก็ให้ไปทบทวนนะครับ สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน แต่หลังจากผ่านไปแล้ว หนึ่ง เดือนหนุ่มใจเด็ดคนดังกล่าวยังยืนยันคำเดิมที่จะสัก บนใบหน้าอย่างที่ตั้งใจไว้ ช่างสักก็ต้องยอมแพ้ความมุ่งมั่นนะครับ แล้วสักให้เหมือนจริงมากนะครับ สมใจอยากจนภาพดังกล่าวเนี่ยให้เห็นชัดๆไม่ได้นะครับ จนต้องเบลอครับ อันนี้เป็นเรื่องแปลกที่ผมเพิ่งเคย ได้ยินมาในชีวิตเหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องแปลกเรื่องที่หกนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเจอนะครับ แต่คำคำหนึ่งที่เราเคยได้ยินกันตลอดคือ หัวเราะแทบตายหรือขำแทบตาย เรื่องนี้ เกิดขึ้นจริงครับ ชายคนหนึ่งถือไมค์พูดต่อหน้าคนทั้งคันรถ แล้วพูดไปก็หัวเราะไปด้วยความสนุกสนานนะครับ อยู่ดีๆเขาก็ล้มตึงเสียชีวิตต่อหน้าคนทั้งรถ คือไม่อาจมองว่าเป็นคำพูดที่เปรียบเปรยว่าเออขำแทบตายหัวเราะแทบตายได้แล้วนะครับ เพราะว่ามีคนเสียชีวิตจากในระหว่างที่หัวเราะจริงๆ เคสของชายวัย หกสิบสาม นะครับ เป็นศาสตราจารย์เกษียณอายุแล้วจากประเทศจีนนะครับ แกขำอย่างหนักแล้วก็ล้มตึงต่อหน้าเพื่อนๆ ขณะที่คน ทุกคนอยู่บนบนรถบัสขออภัยนะครับ ในทริปท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามจากการตรวจข้อมูลนะครับ ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งดรเชฟฟิล่าคูชาวจากประเทศอังกฤษเคยระบุไว้ในมุมมองการแพทย์นะครับ ว่าจริงๆแล้วผู้คนไม่ได้เสียชีวิตเพราะการหัวเราะ แต่อย่างไรก็ตามการหัวเราะมากไปอาจทำให้ให้หายใจไม่ทัน และมีอาการชัก รวมถึงเกิดการเสียชีวิตขึ้นได้เช่นกันครับผม เป็นไงครับ เรื่องนี้แปลกมากเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยที่คนหัวเราะแทบตายนะเพื่อนจะชื่นชอบกันนะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับ อี พี ที่สอง เดี๋ยวจะต่อกันด้วย อี พี ที่สามนะครับ เรื่องก็ยังครบรสสนุกสนานเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับข้อตำหนิติเตียนทางมาร์ยองยินดีรับไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยถ้าตรงไหนที่ขัดตกบกพร่องฝากเพื่อนๆติดตามใน อี พี ต่อไปได้เลยนะครับ เพื่อนจะชื่นชอบกันนะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับ อี พี ที่สอง เดี๋ยวจะต่อกันด้วย อี พี ที่สามนะครับ เรื่องก็ยังครบรสสนุกสนานเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับข้อตำหนิติเตียนทางมาร์ยองยินดีรับไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยถ้าตรงไหนที่ขัดตกบกพร่องฝากเพื่อนๆติดตามใน อี พี ต่อไปได้เลยนะครับ เพื่อนจะชื่นชอบกันนะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับ อี พี ที่สอง เดี๋ยวจะต่อกันด้วย อี พี ที่สามนะครับ
บริษัทมาร์ยองจำกัดเป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและ supply สินค้าให้กับบริษัทห้างร้านและโรงงานอุตสาหกรรม และเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในโรงงานสำนักงานเครื่องมือช่างอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟโคมไฟ